ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่รักองุ่นทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู องุ่นนะครับสายพันธุ์ไบโคนัวนะครับที่สวนของเรานะครับ องุ่นโรงนี้ผมได้ทำการ reset กิ่งใหม่นะครับเนื่องจาก ทำไมต้อง reset กิ่งใหม่ใช่ไหมครับเนื่องจากกิ่งเขาไม่ค่อย กิ่งแขนงเขาไม่ค่อยสวยผมก็เลย reset ก็คือตัดนะฮะตัดออกเลยเห็นไหมฮะ ตัดออกเลยแล้วก็ คือสังเกตดูว่าตัวกิ่งตัวนี้มันยังไม่แตกเลยแล้วก็แตกมาแตกกิ่งนี้แทนผมก็เลยเอายอดนี้นะครับกับยอดนี้ทำเป็นกิ่งอาร์มซ้ายขวาเลยนะครับแล้วผลปรากฏว่าคือสายพันธุ์นี้ก็คือแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับปลูกได้เลยรับรองนะครับถ้าเรา ปลูกแล้วบำรุงได้หรือว่าเรา บำรุงต้นได้เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาจะมีช่อดอกออกมาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมมีช่อดอกสองช่อนี้ผมจะเก็บไว้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าร้านคาเฟ่ได้เห็นนะครับได้ดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ผมเพิ่งเด็ดยอดไปนะครับมันเด็ดยอดเพราะว่าจะได้ให้เขากิ่งแขนงเขาแตกครับเห็นไหม มันจะทำให้เราได้กิ่งแขนงเยอะนะครับแล้วก็กิ่งแขนงเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงผลผลิตของเราในอนาคตนะครับ มันจะไม่ทำให้เป็นฟันปลานะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ ตอนนี้เหมือนกันครับตอนนี้ก็คือกิ่งเนี้ยไม่แตกนะครับแต่ก็มาแตกกิ่งนี้ ก็จะเอาใช้กิ่งสองกิ่งเนี้ยครับที่ยอดสองยอดที่ออกมาเนี่ยเป็นกิ่งอาซ้ายขวาครับ วันนี้ผมก็เบรกเห็นไหมผมเบรก ก็คือเบรก ก็คือในการลิดนะครับ ยอดออกเห็นไหมฮะ คือบางที มันจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ถ้าองุ่น คือมัน ทรงไม่สวยกิ่งแขนงเป็นฟันหลอหรือว่ามันรูปทรงไม่สวยอย่างเงี้ยครับ เรา reset ใหม่ก็คือตัดเลยครับตัดเลย แล้วก็รอนิดนึงนะครับรอให้เขาแตกนิดนึง ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับก็เสียเวลาอยู่แต่ก็คือเราก็จัดทรงเข้าใหม่ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นต้นที่เราเอาไว้โชว์ลูกค้านะครับไปโชว์ เพื่อนๆนะครับที่สนใจในการปลูกองุ่นมาดูว่าวิธีการปลูกยังไงนะครับ ทุกท่านสามารถสอบถามวิธีการปลูกวิธีการบำรุงดินวิธีการ ปลูกยังไงให้รอดปลูกยังไงให้ สมบูรณ์ให้ออกดอกออกผลนะครับ ก็ทักมาในเพจได้เลยนะครับ ว่าช่อง YouTube สวนองุ่นคุณทองใหม่ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากมาเห็น วิธีการปลูกแบบ ต้นเป็นๆเลยว่าเขาทำยังไงก็อยู่ที่ร้านทองใหม่คาเฟ่นะครับ ครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ